คนที่รอเงื่อนไขว่าเรามีรัฐมนตรีคลังคนใหม่แล้วเห็นแว่วๆเมื่อวานว่าจะมีการปรับเกณฑ์เกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน
ครับ
ฟังกันด้วยใจระทึกไม่ต่างกันนะคะ
มากๆเลยครับ
คือข่าวมาเมื่อวานนี้ไม่ใช่ข่าวมาหรอกคุณพิชัยพูดเอง
อืม
คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านใหม่อะค่ะท่านบอกเมื่อวานนี้เป็นวันทำงานวันแรกของท่านเนาะเออนักข่าวก็ถามเออแนวโน้มท่านจะดำเนินนโยบายอะไรยังไงท่านพูดเรื่องหนึ่งว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเอากองทุน
ใช่ครับ
LTF กลับมาเพื่อช่วยกระตุ้นตลาดหุ้นไทย เท่านั้นแหละโอ้ยนักลงทุนผู้ลงทุนในกองทุนคุยกันสนั่นเลยค่ะ
อืม
คือแน่นอนนะคะว่าถ้าเกิด เอา เอา LTF กลับมาเนี่ยมันจะเป็นความหวังว่าจะมาปลุกตลาดหุ้นไทยให้กลับมาคึกคักใช้คำว่าคึกคักก็พอสคริปต์บอกว่าจะให้มาเป็นหุ้นกระทิงเลย <laughs> คาดหวังขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่นี่นี่ปลุกกระทิง ปลุกกระทิงตลาดหุ้นไทย LTF ฟื้นเนี่ยนะ
เออคาดหวังว่า LTF มานี่จะกลับไปเป็นหุ้นกระทิงเลยนะเนี่ย
คือแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่าน ผมว่าทุกท่านแหละ ที่มี LTF อยู่ในมือตอนนี้ ก็หวังป่ะ หวังไหม
ตูนเป็นคนหนึ่งที่อาจจะพูดได้เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บจาก LTF นะคะ
มีใครกำไรบ้างอะตอนนี้ นะ
คือก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยซื้อไปแล้วก็ติดลบกันแบบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะพี่ไก่ก็ทำให้หลายคนเออเขาเรียกว่าอะไรอะคะ <laughs> คิดหนัก คิดหนักแต่มันอยู่ที่เงื่อนไข มันอยู่ที่เงื่อนไขซึ่งเมื่อวานท่านรองนายกและรัฐมนตรีคลังพี่ชัยไม่ได้บอกนะคะแต่วันนี้มีคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลในฐานะประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะ
ใช่ ครับ
ออกมาบอกว่าเตรียมเข้าไปหารือกับกระทรวงการคลังละ
อืม
ในรายละเอียดที่จะขอปรับเป็นอย่างนี้ค่ะคือหนึ่งอาจจะปรับเงื่อนไขการลงทุนของกองทุนรวม เอส เอส เอฟ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ให้ เอส เอส เอฟ ซึ่งปัจจุบันมันสิบปีแบบสิบปีเต็มๆเลยเนี่ยนะคะจะให้มันสั้นลงให้ใกล้เคียงกับกองทุน
ครับ
LTF ที่กำลังจะฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่นี่ทางเลือกแรก
อ่า
ปรับระยะเวลาของ เอส เอส เอฟ ที่ให้สั้นลง
ครับ
ทางเลือกที่สองยกเลิก เอส เอส เอฟ ไปเลยค่ะ เอา LTF กลับมามันจะย้อนกลับไปเหมือนสมัยก่อนที่มี LTF แต่ไม่มี เอส เอส เอฟ
ถ้าถ้าเอาทางเลือกที่สองนี่คนที่ซื้อ เอส เอส เอฟ ไป
ก็เครียดอีก
เป็นลม
ก็เครียดอีกเออตอนนี้ทางไหนก็เครียดแต่ใดๆก็คือ
อุ้ย นี่ถึงก็เป็นลมเหรอ ช่างภาพเรา พี่เครียดขนาดนั้นเหรอ ช่างภาพเราล้ม ขออภัยคุณผู้ชม
ทำใจดีๆไว้นะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทุกอย่างยังคงเป็นแผนจากทางสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะยังไม่ได้แปลว่ากระทรวงการคลังจะจะอนุมัตินะคะ
เออ ครับ แต่ว่ามีแค่สองแผนนี้ที่ออกมาตอนนี้
สองแผนนี้เกี่ยวกับ LTF และ เอส เอส เอฟ นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเช่นว่าอาจจะขอปรับลดระยะเวลาการลงทุนกองทุนใหม่
ครับ
เพิ่งมีเมื่อปีที่แล้วไทย อี เอส จี อะค่ะกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนให้สั้นลงจากแปดปีให้สั้นลงจะได้ดึงดูดคนได้มากขึ้นหรือว่าอาจจะมีกองทุนประเภทอื่นๆเช่นกองทุนเพื่อการศึกษาอะไรแบบนี้คุณกอบศักดิ์ยังบอกด้วยนะคะเชื่อว่าถ้าฟื้น
อืม
LTF ขึ้นมาใหม่จริงๆน่าจะมีเม็ดเงินกลับมาหนุนตลาดหุ้นไทยประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาทต่อปีค่ะ
อื้อหือสาธุ ในฐานะผู้ถือ LTF